เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมภายในวัดนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง
พระธาตุมรุกขนคร ประดิษฐาน ณ วัดมรุกขนคร อำเภอธาตุพนม สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2537 เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ครองราชย์ครบ 50 ปี องค์พระธาตุก่ออิฐถือปูน เป็นผนังสี่เหลี่ยมลักษณะคล้ายพระธาตุพนม แต่เล็กกว่า สูง 50.9 เมตร มีความหมายว่าสร้างขึ้นเพื่อฉลองสิริราชสมบัติ ครบ 50 ปีของรัชกาลที่ 9 พระธาตุมรุกขนคร เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธกลางคืน พระธาตุมรุกขนคร หนึ่งในเจ็ดพระธาตุบริวารของพระธาตุพนม ซึ่งมีความงดงามไม่แพ้กับพระธาตุองค์อื่น ในจังหวัดนครพนม พระธาตุมรุกขนคร ตั้งอยู่ที่วัดมรุกขนคร อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ถ้ามาจากตัวเมืองนครพนม พระธาตุมรุกขนครนั้นจะอยู่ก่อนถึงพระธาตุพนม ด้านในพระธาตุประดิษฐานพระพุทธรูปเรียงรายกรอบพระธาตุด้านในล้วนแต่มีสีทองอร่ามไปทั่วทุกองค์ ซึ่งในห้องโถงกลางองค์พระธาตุยังมีพระพุทธรูปทรงเครื่องงดงามทั้งสี่ทิศประดิษฐานเป็นประธาน ซึ่งเราสามารถมานั่งสวดมนต์เจริญภาวนาได้ในห้องโถงใจกลางพระธาตุ อันนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถก่อนถึงพระธาตุมรุกขนคร ขออนุญาตพาทุกท่านมาเยี่ยมชมก่อนจะถึงพระธาตุมรุกขนคร มีความสวยงามมากนะครับ บริเวณวัดก็จะมีความร่มเย็น มีต้นไม้ เห็นแล้วสบายตา เหมาะแก่การมาเจริญภาวนา สวดมนต์ เชื่อกันว่าอานิสงส์ที่ได้มาจากการนมัสการพระธาตุแห่งนี้ จะส่งให้มีความเจริญก้าวหน้า ทำการค้ารุ่งเรือง เรามาดูบริเวณวัดกันครับ มีต้นไม้ใหญ่ แต่ละต้น มีความร่มรื่นเป็นธรรมชาติ เหมาะแก่การมาทำสมาธิเจริญภาวนา นี่ก็จะเป็นด้านหน้าของพระอุโบสถครับ พระธาตุมรุกขนครเป็นอีกหนึ่งพระธาตุบริวารของพระธาตุพนม ตั้งอยู่ภายในวัดมรุกขนคร ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุราว 300 ปี องค์พระธาตุแห่งนี้ มีความวิจิตรงดงามภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และเป็นองค์พระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน เป็นอีกหนึ่งวัดที่น่ามาท่องเที่ยว และมาบูชากราบสักการะขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ ข้างในนี้จะสวยงามมาก ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของทางเข้า ทางพระธาตุมรุกขนครนะครับ ด้านในจะไม่เหมือนพระธาตุอื่นๆ พระธาตุอื่นจะไม่สามารถเข้าไปดูด้านในได้ แต่พระธาตุมรุกขนคร เราสามารถเข้าไปดูข้างในได้ ข้างในก็จะเป็นพระในปางต่างๆ เหลืองอร่ามไปทั่ว มีความงดงามเป็นอย่างมาก ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ถ้าเกิดใครได้เข้ามาเยี่ยมชม ใครเข้ามาได้เข้ามาสักการะ ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นอีกหนึ่งความงดงามของพระธาตุของจังหวัดนครพนม ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไป จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมทุกๆวัดทั่วประเทศไทย สำหรับวันนี้ ท่านใดที่ได้เข้ามาชมพระธาตุมรุกขนครในครั้งนี้ ขอให้สุขสวัสดีจงมีแต่ทุกท่าน เจริญก้าวหน้าด้วยลาภยศและเงินทอง รุ่งเรืองในทุกๆด้านด้วยเทอญ สวัสดีครับ